ท่านผู้ชมวันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะผัดแบบง่ายๆค่ะ ก็คือผัดคะน้าน้ำมันหอยนะคะ ซึ่งเราจะไม่ใส่ไก่ใส่หมูอะไรเลยนะคะ ก็จะมีแค่น้ำมันหอยน้ำตาลทราย แล้วกระเทียมแล้วก็คะน้าเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ นี่ก็เป็นวัตถุดิบที่ง่ายๆเลยนะคะ ค่ะ ไปลงมือทำค่ะ นี่เราก็ ตั้งไฟแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำมัน รำข้าวนะคะ1ช้อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่กระเทียมค่ะ กระเทียมเราก็ จะเอาลงไปเจียวก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราจะได้เอามาราดข้างบนค่ะ นี่นะคะ เจียวกระเทียมก่อน เดี๋ยวถ้ากระเทียมเหลืองเราก็จะยก ขึ้นมาไว้ราดข้างบนนะคะ ใกล้จะเหลืองแล้วค่ะ ก็จะ ใช้ได้แล้วนะคะ น่าจะใช้ได้แล้วเนาะ อันนี้เราก็จะเอากระเทียมขึ้นมาไว้ก่อนนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็จะใส่ ผักลงไปค่ะ ทำง่ายๆนะคะ อันนี้เราก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ แล้วก็ใส่น้ำนิดหน่อยค่ะ เพื่อให้ดูแล้วมีน้ำขลุกขลิกน่าทาน อันนี้เราก็จะใส่ซอสลงไปเลยนะคะ อันนี้พอเดือดเราก็ยกขึ้นตั้งโต๊ะได้เลยค่ะ ตอนนี้เรายกขึ้นได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ น่าทานเลยนะคะ อันนี้เราก็เอากระเทียม โรยข้างบนค่ะ นี่นะคะ น่าทานมากเลยนะคะ เราก็ทำแบบบ้านๆแบบนี้แหละค่ะ ไม่ค่อยได้ไปดูเขาทำสักเท่าไหร่ เราทำแบบไหนได้เราก็ทำมาให้ดูนะคะ ไว้คลิปหน้าเราจะทำอะไรให้ท่านผู้ชมได้ชมกันคอยติดตามกันนะคะสำหรับคลิปนี้เราต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ